สถานการณ์ล่าสุดอ้อย-น้ำตาล ตลาดต่างประเทศ ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา กระทบหรือไม่ เป็นอย่างไร ฟังเลย เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย รับทราบข่าวสารกันเช่นเดิมนะครับ เรามาติดตามสถานการณ์ล่าสุดของอ้อยและน้ำตาลทรายในตลาดต่างประเทศนะครับ และในส่วนของปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งจะมีผลกระทบต่อราคาน้ำตาลหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามสถานการณ์ประจำสัปดาห์นี้ได้เลยครับ สรุปสถานการณ์ตลาดน้ำตาลโลกประจำสัปดาห์นี้นะครับ ในส่วนของราคาน้ำตาลทรายดิบตลาดนิวยอร์ก ซึ่งเป็นสัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนะครับ สถานการณ์ตอนนี้นะครับเคลื่อนไหวผันผวนนะครับ และปิดตลาดครั้งสุดท้ายนะครับ ด้วยราคาที่ลดลงนะครับจากสัปดาห์ที่ผ่านมา ในช่วงต้นนะครับ ราคาน้ำตาลนะครับใกล้เคลื่อนไหวเพิ่มขึ้นนะครับ เนื่องจากราคาน้ำมันดิบนะครับ และค่าเงินเรียวของบราซิลนะครับแข็งค่าขึ้น จะส่งผลให้นะครับเกิดการเข้ามาซื้อน้ำตาลคืนจากตลาดเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อปิดสถานะในการขายล่วงหน้านั่นเองครับ ในด้านของราคาน้ำมันดิบนะครับได้ปรับตัวสูงขึ้นในรอบ สอง เดือนใน หนึ่ง สัปดาห์นะครับ ซึ่งส่งผลดีต่อราคาเอทานอลและอาจจะกระตุ้นให้ทางโรงงานน้ำตาลทั่วโลกนะครับได้นำใบอ้อยไปผลิตเป็นเอทานอลมากกว่านำอ้อยไปผลิตเป็นน้ำตาลทรายนั่นเองครับ ต่อมานะครับในช่วงของกลางสัปดาห์นะครับราคาน้ำตาลได้ปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากคาดการณ์ว่าเรื่องของปริมาณน้ำตาลส่วนเกินนะครับที่น่าจะส่งผลต่อราคา ซึ่งส่งผลนะครับให้ราคาน้ำตาลทั่วโลกนะครับยังคงอยู่ในแนวโน้มขาลงอย่างต่อเนื่องกว่า สอง เดือนแล้วนะครับ ซึ่งในช่วงท้ายสัปดาห์นี้นะครับราคาน้ำตาลยังคงปรับตัวลดลงนะครับ โดยราคาน้ำตาลในตลาดซื้อขายล่วงหน้านะครับตลาดนิวยอร์กได้ปรับตัวลดลงต่ำสุดในรอบ สี่ ปีนะครับ โดยราคาน้ำตาลนะครับได้ปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องจากความกังวลนะครับเกี่ยวกับภาวะน้ำตาลโลกส่วนเกินนั่นเองครับ ในส่วนของราคาน้ำตาลตามสัญญาซื้อขายล่วงหน้านะครับในเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้นะครับเคลื่อนไหวอยู่ระหว่างนะครับ สิบหกจุดศูนย์เจ็ด จนถึง สิบหกจุดแปดสอง เซนต์ต่อปอนด์และปิดตลาดครั้งสุดท้ายนะครับที่ สิบหกจุดหนึ่งสาม เซนต์ต่อปอนด์ซึ่งลดลงนะครับจากสัปดาห์ก่อนนะครับอยู่ที่ ลบ ศูนย์จุดสามหก เซนต์ต่อปอนด์นะครับหรือนะครับอยู่ที่ ลบ สองจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ และในส่วนของราคาน้ำตาลตามสัญญาซื้อขายล่วงหน้าในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับซึ่งเคลื่อนไหวอยู่ระหว่างนะครับ สิบหกจุดห้าสอง จนถึง สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า เซนต์ต่อปอนด์และปิดตลาดครั้งสุดท้ายนะครับที่ สิบหกจุดห้าเจ็ด เซนต์ต่อปอนด์ซึ่งลดลงนะครับจากสัปดาห์ก่อนนะครับอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดสองเก้า เซนต์ต่อปอนด์หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับอยู่ที่ลบ หนึ่งจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ในวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมานะครับในส่วนของสถานการณ์ราคาน้ำตาลทรายดิบในตลาดนะครับได้มีการซื้อขายล่วงหน้านะครับและปรับตัวลงต่ำสุดในรอบ สี่ ปีซึ่งจากปริมาณฝนที่ดีในประเทศอินเดียประเทศไทยและประเทศจีนนะครับรวมถึงสภาพอากาศที่แห้งแล้งนะครับและการคาดการณ์นะครับว่าทางภาคกลางตอนใต้ของบราซิลนั้นนะครับจะมีปริมาณอ้อยเข้าหีบที่ดีขึ้นนะครับซึ่งในส่วนของราคาน้ำตาลนะครับน่าจะปรับตัวลงต่อเนื่องนะครับอยู่ในช่วงประมาณ สิบห้า จนถึง สิบหก เซนต์ต่อปอนด์นั่นเองครับซึ่งอาจจะส่งผลให้ทางประเทศบราซิลนะครับปรับลดสัดส่วนนะครับการใช้อ้อยในการผลิตเป็นน้ำตาลลดลงนะครับเพื่อนำอ้อยนะครับไปผลิตเป็นเอทานอลที่มากขึ้นนั่นเองครับ สำหรับปัญหาสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับในช่วงนี้นะครับยังไม่ได้มีผลกระทบใดๆนะครับกับในส่วนของการส่งออกน้ำตาลทรายนะครับก็ยังคงต้องติดตามกันต่อไปนะครับในส่วนของปัญหาตรงนี้นะครับว่าในวันข้างหน้านะครับจะมีผลกระทบมากน้อยเพียงใดนะครับ ในส่วนของข่าวสารนะครับอ้อยและน้ำตาลนะครับทางเราจะเร่งติดตามข่าวสารตรงนี้นะครับให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยหากมีอัปเดตข่าวสารใหม่ๆนะครับทางเราจะรีบประกาศแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยรับทราบโดยเร็วนั่นเองครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา และพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ